สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณ อยากบอกอะไรคุณ อยากบอกรัก อยากบอกความรัก อยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักของคุณในตอนนี้ บอกคุณว่าใบแรก ใจไม่มั่นคง ความไม่มั่นคงเหมือน คุณบอกว่าคุณต้องการคนรัก แต่คุณไม่ได้ต้องการมัน ทั้งหมด ลองใช้ความคิดว่าคุณต้องการอะไร เหมือนไพ่อยากบอกอะไรคุณ อันนี้ก็บอกให้คุณ คุณไม่มีความมั่นใจในความรักนะ ใจไม่มั่นคง เหมือนไพ่จะบอกว่าคุณไม่มั่นคงกับความรัก คุณต้องการคนรักความรัก แต่คุณไม่ได้ต้องการ เหมือนแล้วก็ไพ่ก็บอกให้คุณลองคิดว่าคุณต้องการอะไรจริงๆกับความรัก ให้คุณคิดดู มองหัวใจคุณดู ว่าคุณคิดอย่างไรต้องการอะไร ดูนิ่งๆ คิด มีเป้าหมายไปข้างหน้าคุณต้องการอะไร ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ บอกให้คุณคิดดูให้ดีๆว่าคุณต้องการอะไร คุณไม่มีความมั่นคงในความรักในตอนนี้ ให้คุณคิดให้มั่นคง ให้แน่ใจ ให้มั่นใจ ว่าคุณต้องการอย่างไร เลือกใครตัดสินใจอย่างไร ให้แน่ใจ ให้มั่นใจ ปัญหา เหมือนปัญหาเรื่องอายุ บางคนบางท่านก็มีปัญหาในความรักความแตกต่าง หรือความเป็นเด็กเกินไป อายุมากเกินไป ปัญหากับอายุ คุณมีปัญหาอยู่นะ ปัญหาความรัก ความแตกต่าง ความไม่สมหวัง หรือคุณยังอายุน้อยไป หรืออายุมากไปที่จะไม่มีความรักได้ เหมือนคุณกำลังคิดอะ ให้คุณหยุด ไม่ว่าอย่างไร ทุกอย่างอยู่ที่ใจคุณ ว่าคุณต้องการอะไร คิดอย่างไร ติดอยู่ คุณยังคงทำแบบเดิมๆอยู่เรื่อยๆ ถึงเวลาที่จะลองคิดใหม่ ปรับตัวใหม่ แต่คุณยังวังวนอยู่ในความคิดคุณอะ ยังอยู่ในแบบเดิมๆ คิดแบบเดิมๆ ความรู้สึกเหมือนเดิมๆ ที่อยู่ในใจคุณ ทัศนคติความคิด อันนี้พูดถึงความติดอยู่นะ คุณติดอยู่ในความคิดเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ ต้องการเดิมๆ แต่ก็ย้อนมาใบแรก คุณยังไม่มั่นคง ได้รับบาดเจ็บ เหมือนคุณเคยเจ็บเคยผิดหวังมาก่อน หรือความรักนี้ต้องเหมือนต้องมีการเจ็บความเสียใจความสูญเสีย อย่ากลัว ใช้โอกาสเหมือนไพ่บอกว่าคุณอย่ากลัว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การ ทั้งหมดอ่ะ มันต้องมีบาดแผลต้องบาดเจ็บต้องเกิดขึ้นสุขทุกข์ดีร้าย อย่ากลัวแล้วใช้โอกาสให้โอกาสกับตัวคุณเอง ให้โอกาสกับความรัก โอกาสใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆที่สิ่งที่ดีๆ จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ ดูอยู่ สดใสสวยงาม แล้วบอกคุณว่าอย่างไร การได้รับ คุณสมควรได้รับความรักที่มากกว่านี้ ที่ดีกว่านี้ คุณรอคอย คุณจะได้พบเจอรักที่ดีกว่านี้ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ที่คุณต้องการ เพียงแต่ให้คุณคิดดู ให้มั่นใจ ให้แน่ใจว่าคุณต้องการอย่างไร คุณต้องได้รับความรักที่ดีกว่านี้ คนที่ดีกว่านี้ สิ่งที่ดีๆ คนที่ดีๆ เรื่องราวที่ดีๆ ความรักที่ดีๆ เกิดขึ้นกับคุณ ดังที่คุณคิดคุณต้องการ ว่าคุณต้องการอย่างไร ไม่ใช่ว่าอยู่ติดอยู่ในวังวนเดิมๆ ให้โอกาส เหมือนอายุปัญหาเรื่องอายุไม่ว่าอายุน้อยไป มากไป ยังไม่พร้อม หรือมีปัญหาอยู่เนี่ย ไม่ เหมือนไม่ใช่นะ เพราะทุกอย่างอะมีโอกาสที่ดี ใช้โอกาสที่ดี อย่ากลัว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนไพ่จะบอกว่าคุณมีความกลัวความวิตกกังวล มีอุปสรรคปัญหา เกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ คุณต้องแสดงความรู้สึกของคุณ ให้คนรักเห็น ให้คนอื่นเห็น ความรู้สึกของคุณว่าคิดอย่างไรอยู่ ณ ตอนนี้แสดงความจริงหัวใจของคุณ คุณต้องเข้าใจหัวใจของคุณที่ซ่อนอยู่ เหมือนคู่กันนะ ไพ่เนี้ยก็พูดถึงคุณไม่แน่ใจไม่มั่นใจ แล้วคุณต้องเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมา ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับความรัก ต้องการอะไร อย่างรีบเร่ง อย่ารีบเร่ง อย่ารีบร้อนกับความรัก ความรัก ที่ใช่กำลังจะมาในเวลาที่เหมาะสม อย่างสมบูรณ์แบบ คุณจะพบรักที่เหมาะสม เหมือนไม่ต้องรีบร้อน อยากบอกให้คุณรู้ อยากให้คุณเปิดหัวใจคุณ ความรักที่ดีๆ สดใสสวยงาม แล้วคุณให้มองดูหัวใจคุณที่ซ่อนอยู่ หรือมีคนที่ซ่อนอยู่ แอบรักคุณอยู่ น่ะ เก็บซ่อนอยู่ ยังไม่เปิดเผย แต่ด้วยความแตกต่าง ก็ยังอยู่ที่เดิมๆ แล้วคุณจะได้รับโอกาสใหม่ แล้วคุณจะได้รับรักที่ดีกว่านี้ เพราะใบนี้พูดถึงว่าไม่ควรรีบเร่ง แล้วคุณจะ เหมือนความรักจะมาในเวลาที่เหมาะสม ไม่ว่าจะแตกต่างไกลห่างเป็นคู่กัน จะได้อยู่ด้วยกัน คุณจะพบรักที่เหมาะสมกับคุณ ยากที่คุณกำลังเหมือน คุณกำลังพลาดโอกาส เพราะเร่งรีบเกินไป ให้โอกาส ใครสักคนบ้าง ให้โอกาสตัวคุณเอง ให้โอกาสคนรักความรัก ในตอนนี้ ข้อแก้ตัว คุณมีเหตุผลมากมาย เหมือนความรู้สึกนึกคิดของคุณอยู่ในตอนนี้ คุณมีข้อแก้ตัวมีเหตุผลมากมาย ที่ทำให้ ไม่เคยได้รับ ผลเหตุผลสนับสนุน ไม่ได้ผล ความคิด แล้วคู่กับไพ่เนี่ยบอกว่าให้คุณน่ะ เหมือน อย่ากลัว แล้วใช้โอกาส มีโอกาสที่ดีเกิดขึ้น เหมือนคุณคิดสับสนอยู่นะ กับความรักว่าจะเป็นอย่างไร ทำอย่างไร คุณมีเหตุผลมากมายที่ทำไม่ได้อะ ให้เป็นผลไม่ได้ หาเหตุผลมาสนับสนุน แล้วก็หาเหตุผลไม่ได้ว่าจะเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร สับสนอยู่ในตอนนี้ สรุปเป็นอย่างไร เพราะไพ่ก็บอกว่าคุณจะได้รับที่ดีกว่านี้ รักที่ดีกว่านี้ ชีวิตที่ดีกว่านี้ โอกาสที่ดี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ การปฏิเสธสร้างความมั่นใจของคุณด้วยการออกเดท พูดคุยพบปะ พูดคุยกับผู้คน เนี่ยให้มีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมรับความรัก คนรัก นี่ก็คู่กันกับไพ่ของการรู้สึกที่ซ่อนไว้อยู่ในหัวใจคุณ เปิดเผยหัวใจคุณออกมา แต่อย่าเร่งรีบ เพราะไพ่บอกว่าความรักไม่ควรรีบเร่ง ความรักที่เหมาะสมจะมาในเวลาที่เหมาะสม ความรักที่ใช่อ่ะกำลังจะมาในเวลาที่เหมาะสม หรือมีอุปสรรคขัดขวางแต่ในที่สุดก็จะได้สมหวังได้พบคู่ ไพ่อยากบอกคุณแล้วอย่างไร การตัดสิน อย่าด่วนตัดสินใจใครเร็วเกินไป จงเปิดใจและให้โอกาส ด้วยความยุติธรรม คุณอย่าเพิ่งตัดสินในความรักคนรักหรือตัดสินตัวคุณเอง ให้โอกาสกับตัวคุณเอง ให้โอกาสกับคนอื่นๆ เข้ามาในชีวิตคุณ ต้องออกไปพบปะผู้คน เข้าสังคม ผู้คนมากมาย จะพบรักเข้ามารักที่ดี แล้วก็อยู่ที่คุณเลือก เพราะใบแรกมาพูดถึงอะ คุณไม่มั่นใจ ลังเลใจ ไม่แน่ใจ คุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไรให้แน่ใจ ในความรักของคุณ เพราะคุณมีสิ่งที่ซ่อนอยู่นะ ที่ไม่เปิดเผย ที่คุณยังไม่รู้ หรือมีคนที่ซ่อนอยู่ เรื่องราวดีๆ ความรักดีๆซ่อนอยู่ เพราะใบนี้พูดถึงการซ่อนอยู่ เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ แต่คุณจะสมหวัง เวลาที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม เรามาดูว่า ฟังความรู้สึกที่แท้จริง เสียงภายในหัวใจของคุณ เป็นอย่างไร เรามาดูหัวใจคุณเองเป็นอย่างไร เสียงความรู้สึกที่แท้จริงภายในหัวใจของคุณ คิดอย่างไรกับความรัก เป็นอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ควรทำอย่างไร คิดให้รอบคอบ แล้วมองหัวใจคุณ คุณเป็นคนที่มีความรอบคอบมาก หรือไพ่จะบอกอีกด้านว่าให้คุณคิดให้รอบคอบความรัก เป็นคนที่รอบคอบ คิดแล้วให้รอบคอบ คิดรอบคอบอะ มีแว่นขยาย คิดแล้วคิดอีก ขยายให้แน่ใจให้มั่นใจกับความรัก คุณต้องการความรัก ความมั่นคง ความมั่นใจ คุณใช้เหตุผลใช้ความรอบคอบที่จะเลือกตัดสินใจคนรัก ความรัก ตกหลุมรัก คุณจะพบรักนะ มีความรักหรือกำลังตกหลุมรักอยู่ มีความรัก ถ้าคุณไม่มีความรัก คุณจะได้พบรัก ตกหลุมรัก ครอบครัวที่อบอุ่น อันนี้พูดถึงฟังเสียงหัวใจของคุณ คุณต้องการความรัก คนรักที่เข้าใจคุณ เพราะคุณคิดรอบคอบ ต้องการครอบครัวที่อบอุ่น ความเข้าใจกัน คุณต้องการรักษาบาดแผล ดูเหมือนคุณมีบาดแผลในอดีต ความเจ็บ ความเสียใจ กลัวความผิดหวัง ทำให้คุณคิดรอบคอบ ต้องการคนรัก คนเข้าใจนะ แล้วคุณจะมีคนรัก มีคนตกหลุมรักคุณ คุณรักเขา เขารักคุณ อีกใบ ความปรารถนาเป็นจริง ความปรารถนาของคุณจะเป็นจริง ที่คุณคิดคุณหวังคุณปรารถนา ด้วยความรอบคอบของคุณ จะสมหวังเนี่ย จะมีคนที่มารักคุณ ชีวิตที่สดใสสวยงาม คุณรักเขา เขารักคุณ มีคนมาตกหลุมรักคุณ คุณรักเขา แล้วจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ความรักให้กันและกัน รักษาบาดแผลของคุณ แล้วเขาให้คุณรักษาบาดแผลหัวใจเขา เพราะวันนี้พูดถึงความสมหวัง สิ่งที่คุณปรารถนาจะสมหวัง